คือมีห้อยดึงพี่น้อง โอ้โหนะครับ นะครับยังดึง โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้องนี่ครับเซตรงทางข้างไหลพี่น้อง โอ้โหพี่น้องพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โห เออเปิด เอาเลยเว้ยทางน้ำไหล ครับ มีอาการพี่น้องคนนะครับ ปลาเขาลาบเลยพี่น้องเฮ้ย ของปลายัง นะครับปลาเขาลาบเลย เห็นดิ อยู่เซ่ บอกหลุดแล้วเฮ้ย ดิ อู้ปลาคอใหญ่พี่น้อง อู้เจอไส้โลกแล้วพี่น้องมาเลยครับบังหัวมันพี่น้องเลย ปืด ใหญ่เลยพี่น้อง โอ้โห มันมันมันคักคักพี่น้องกินน่าเกลียดครับ สุดยอดสองตัวนี้ตัวอ้วนเลยครับผม โอ้โห เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง โอ้ยใส่โลใส่โลมีอาการครับ เห็นไหมครับ อู้ยใส่นี่ อู้พี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหปลายังโอ้ปลาช่อนปลาคอพี่น้อง เอาเอา แต้มที่สอง โอ้ สวัสดีครับพี่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมกับพบกับช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นเช่นเคยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้กับพาพี่น้องมา ใส่เบ็ดคือพี่น้องนี่ครับเบ็ดยี่ห้าหลังกับเหยื่อเขียดพี่น้อง สำหรับไม้นี่ก็เป็นการซ้ำไม้เก่านะพี่น้องเนาะจากคลิปที่แล้วที่ได้ไปปลาเคาะใส่งามๆพี่น้องอันนั้นเป็นการใส่เหยื่อลูกฮวกแต่นี่หนุ่มจักรพลัดถิ่นก็จะเอา เหยื่อเขียดมาใส่เบิ้งพี่น้องเบิ้งว่าจะมานบ่มานพี่น้องเนาะน้ำก็เริ่มมีแล้วพี่น้องครั้งที่แล้วน้ำบ่มีเลยไปครับผมไปใส่กันครับ ครับนี่ใส่ตามทางไหลนี่เลยพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้องก็เดี๋ยว ขออนุญาตใส่ไปก่อนนะพี่น้องเนาะมันจะค่ำก่อนพี่น้องฝนก็จะตกแล้วไปเดี๋ยวใส่เสร็จแล้วก็ไปลุ้นกันตอนค่ำนะพี่น้องเนาะ ใส่ไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ก็พาพี่น้องมายามเบ็ดนะพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวหาที่ไต่เขียดไปน้ำพี่น้องเอาเบ็ดมาเสริมอีกห้าลัง เอามาเยี่ยมหาลังใส่ได้แค่ยี่สิบสี่พี่น้องเหยื่อเขียดมันตายหลาย ก็เลยใส่ได้แค่ยี่สิบสี่ลังครับผมไปเบิ่งกันว่า จะมาบ่ เป็นลังแรกดิ โอ้ อืมยังอยู่คือเก่าเลยพี่น้องเลย ทางน้ำไหล ไปครับผม เอาไปไอ้ไต่เขียดไปน้ำพี่น้อง ที่ช็อตเด็ดไทยเบิ้งครับ ไปครับพี่น้อง ดุนต่อครับ แรกไม่มีเลย ไต่เขียดไปน้ำยามเบ็ดไปน้ำโอ้ยังอยู่เก่าพี่น้องนะครับขาวทองขาวอ่อนร้อนอยู่ เบิ้งตรงทางน้ำไหลนี่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไต่เขียดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง หลังนี้คือมีห้อยดึงพี่น้อง โอ้โหนะครับ โอ้นะครับยังดึง โอ้ ปลาค่อใหญ่พี่น้องนี่ครับใส่ตรงทางข้างไหลพี่น้อง โอ้โหพี่น้องพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยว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  โอ้โห เออเปิด เอาเลยเว้ยทางน้ำไหล เข้าท่าเข้าท่าพี่น้อง โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดึงกัน มาเราเต็มแรงพี่น้อง มันมันครับพี่น้อง โอ้โห ใส่งามๆอ้วนๆเลยพี่น้องเอ้ย นะครับ ว้าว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  เดี๋ยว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  พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง มาพี่น้อง ตัวแรกบักเอฟอ้วนๆไปมันมันครับผม หลังตรงทางน้ำไหลนี่ มีอาการพี่น้องคนนะครับ ปลาเขาลาบเลยพี่น้องเอ้ย มันปลายัง นะครับปลาเขาลาบเลย เห็นดิ อยู่เซ่ นี่บอกหลุดแล้วเฮ้ย ดิ อู้ปลาคอใหญ่พี่น้อง อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อู้ อู้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตนั่นก็ได้พี่น้องเด้อเบิ้งพี่น้อง อู้เจอไซโลกแล้วพี่น้องมาเลยครับเบิ้งหัวมันพี่น้องเลย อู้ด ใหญ่ลีพี่น้อง โอ้โห มันมันมันคักคักพี่น้องกินน่าเตียกครับ สุดยอดสองตัวนี้ตัวอ้วนเลยครับผม โอ้โห เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง โอ้ยใส่โลใส่โล โอ้ มือสั่นเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับผม โอ้พี่น้อง เบิ้ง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  โอ้ย นะครับพี่น้อง โอ้ย ไปเห็นป่ะ นะครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวใส่ของได้บ่เนี่ยโอ้ใส่ของบ่ได้ดอกพี่น้อง นะครับ ของน้อยไป ต้องใส่ถุงเขียวเลยพี่น้องที่ใส่เขียดนี่แหละพี่น้องโอ้มันมันครับผม
ครับต้องขอโทษขออภัยพี่ๆน้องเลยนะครับผม มื้อนี้กล้องโทรศัพท์มีปัญหาจริงๆครับ กล้องหลังถ่ายติดๆดับๆก็เลยต้องใช้กล้องหน้าถ่ายครับกล้องหน้าก็บ่ค่อยมีเสียงเท่าใดพี่น้องก็เลยต้องพากย์เอานี่ครับผม ตัวที่สองสำหรับคืนนี้ครับ เจ๋วๆเลยครับตัวเบ้อเริ่มเลยไซโลเลยครับไซตัวนี้ มันมันเลยครับ ครับผม คืนนี้อาจจะพยายามหา เหยื่อมาเปลี่ยนครับอาจจะเป็นเหยื่อเขียดหรือเหยื่อจิ้งหรีดแถวๆนี้เลยพี่น้องอาจจะเป็นประมาณเที่ยงคืนอาจจะมายามอีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าเห็นปลากินดีครับ เดี๋ยวจะลองมาลองเบิ่งนะครับผม นี่ครับเจ๋วเลยครับ ก็ เบิ่งว่าโทรศัพท์จะถ่ายได้บ่ถ่ายได้ก็เราเบิ่งกันตอนดึกเนาะพี่น้องเนาะคันตอนดึกถ่ายได้ก็ถ่ายเบิ่งคันถ่ายบ่ได้ก็เจอกันตอนเช้าครับผมเพราะว่าโทรศัพท์จักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยถ่ายไปบ่ค่อยได้เลย ไปครับผม ครับเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเขียดไว้คือเก่านะพี่น้องเนาะเพื่อจะมาอีกรอบดึกครับผม ไปครับผมพี่น้องพยายามต่อครับผมเที่ยวเลยครับ ให้มันมันครับ
ไปครับพี่น้อง เบิ่งสองหลังสุดท้ายกัน ได้เบอร์สองแต้มใหญ่ๆแล้ว <laughs> อย่างนี้แต้มที่สามป่ะ หลังนี้ โอ้ยังอยู่เหมือนเดิมครับหลังนี้ที่ได้ปลาคอใหญ่ครั้งที่แล้ว โอ้หกเลยพี่น้องเลย ทางพุ่นก็อยู่คือเก่าพี่น้อง อ่ะประหยัด เก็บครับครับผมพี่น้องก็รับคืนนี้ก็ได้ไปเนี่ยฮะ ใส่โลไปตัวหนึ่งพี่น้องบักเนี่ยเริ่มเลยพี่น้องเอ้ยสองแต้มนี่ก็คุ้นอ้วนเลยใส่ของบ่ได้เลยพี่น้องนี่ เลยต้องมาใส่ถุงนี่ใส่เงี้ยเขียดเงี้ยเขียดกับเบิดพี่น้องเอ้ยนี่ หาไตเขียดกับบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยก็เหลือรุ่นก็ประมาณยี่สิบหลังแล้วพี่น้องจากยี่สิบห้าหลังเนาะครับ ก็ไปเบิ่งว่ามื้อเช้าจะมาหรือบ่มาครับพี่น้องเดี๋ยวหนุ่มจากลาพัทินต้องรีบกลับบ้านกลับร้านแล้วเพราะว่าลูกค้าเข้าพี่น้องหนุ่มจากลาพัทินเปิดร้านคาราโอเกะร้านนี้อาหารอยู่พี่น้องมีลูกค้าเข้าต้องกลับไปเฮ็ดอาหารกับแกล้มให้เพิ่น ก็สำหรับคืนนี้ก็ถือว่ามันๆพี่น้องโอ้โหเนี่ยครับใส่เอฟบักอ้วนเลยเนี่ย ไปครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันตอนเช้าครับ มันๆครับคืนนี้ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมจะพบกับช่องหนุ่มจากหลับประทินชิงแค่พี่น้อง ไปพี่น้อง ไปพาพี่น้องมายามเบ็ดพี่น้อง <laughs> บรรยากาศท่ามกลางสายฝนพี่น้องรับเช้านี้พี่น้องเนาะ เพิ่งว่าเช้านี้จะมานหรือบ่มานพี่น้อง คืนนี้ก็โอ้โหหอยดึง นี่พี่น้อง โอ้ ก่อนพี่น้อง คืนนี้ก็ ยามรอบแรกก็ได้ไปสองแต้มพี่น้อง รอบที่สองก็ได้ไปหกแต้มเลยพี่น้องเนาะแต่ว่ารอบที่สองไม่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งเพราะว่า ฝนมันตกพี่น้องเลย นี่ครับ อย่าเขียดอยู่คือเก่าพี่น้องเลยไป ยามไปเรื่อยๆพี่น้อง <laughs> ฝนตกดีครับพี่น้องนะครับเรานี่นี่สระ เสกประมาณนี้พี่น้อง เมื่อคืนนี้รอบสองว่าจะมาไทยพี่น้องเบิ่งก็บ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องนี่โทรศัพท์ก็ยังที่เห็นแหละครับ แต่มีปัญหาเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ โอ้เสียงหลาย ถ่ายช็อตเด็ดพี่น้องเบิ่งบ่ได้ถ่ายไปก็ดับเมื่อกี้กำลังบอกไปว่ามาโทรศัพท์ดับเซ้ยพี่น้องเอ้ยไปถ่ายช็อตเด็ดไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ที่มาดูมันก็ไปลุ้นกันพี่น้อง นี่อุ้ยอุ้ย อู้ อู้ พี่น้อง แต้มแรก โอ้ตายพี่น้อง เนี่ย ใส่ตรงทางน้ำไหลพอดีพี่น้องเอ้ยมึงนี่ โอ้โหตายก่อน อ้าวแต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไป ขออนุญาตเก็บเนาะพี่น้องเนาะแต้มแรกของเราเช้านี้ครับผม ฝากพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ โทรศัพท์นี่ติดๆดับๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ก็นี่ครับโอ้ยเหยื่อ มันกระดากกระเด็นอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ติดแต่ดับอยู่นี่อันนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง ไป มีช็อตเด็ดให้ท้ายเบิ่งพี่น้องเนาะ โอ้หลังนี้ก็มีห้อยดึงพี่น้องนะครับ โอ้อยู่บ่ ไปอยู่ของสัน โอ้เบิดพี่น้อง อ่ะอนุญาตเก็บครับผม พี่น้อง ไปยามไปเรื่อยๆพี่น้อง โอ้โทรศัพท์นี่ก็ จักจังไดเนาะ มันมีแต่อุปสรรคเลยพี่น้องเอ้ย หลังนี้เป็นจั่งใดไปครับพี่น้องยามไปเรื่อยๆยังบ่ทันมีแต้มที่สองเลย โอ้หลังนี้อยู่เก่าพี่น้องไป เก็บเบ็ดครับผม ครับ แต้มที่สองบ่ พี่น้อง หลังนี้มีอาการครับ เห็นนะครับ อู้อยู่ไสนี่ อู้พี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ปลายังโอ้ปลาช่อนบ่ปลาคอพี่น้อง เอาเอา แต้มที่สอง โอ้ ไว้ อืม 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 อ่ะ ดินโอ้ใส่งามเลยพี่น้องเลย เอานี่ครับ มาแล้ว แต้มที่สอง โอ้ นะครับ ครับพี่น้องแต้มที่สองเขารับเศร้านี่ โอ้โหใส่สวยๆเลยครับพี่น้องเฮ้ย ไป ขออนุญาตเก็บครับผม จอดครับ โอ้เขาบอตาพอดีพี่น้องเลย มาครับผม เจียวครับ นี่ครับพี่น้องเมื่อคืนได้ไปสองแต้มพี่น้อง ยามรอบหัวค่ำก็ยอบตอนดึกก็ได้ไปสองแต้มพี่น้องเด้ตรงทางน้ำไหลพอดีพี่น้องเนี่ย นี่ครับ อย่ามองข้ามนะพี่น้องเด้ หลังนี้ก็ นะครับเหยื่อร้อยอยู่พี่น้องเพราะว่าใส่เหยื่อจิ้งหรีด เหยื่อเบิดอีหลีพี่น้องเมื่อคืน เลยติดใส่ใส่จิ้งหรีดแน่อย่างแน่นะพี่น้อง ไปครับยามไปเรื่อยๆครับ ครับยามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อู้ อู้หลังนี้ อู้พี่น้องพุ่นนะครับ คันโกงเลยพี่น้อง อยู่บ่ โอ้โหหลังนี้หลุดอีกแล้วพี่น้อง โถ่ คันโกงเลย โอ้โหเสียดาย เป็นตรง ใส่ใกล้พอดีพี่น้องมึงนี่ครับ โอ้โห หลังนี้แหละ โอ้หลังนี้ก็เยอะเยอะครับพี่น้องอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม พี่น้องมาเบื้องหลังสุดท้ายทางเข่าเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยยังอยู่คือเก่าเนาะพี่น้อง อ่าอยู่เก่าพี่น้องเอ้ยอ่ะขออนุญาตเก็บครับผม ยังเด่นอยู่คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยเก็บครับผม ครับผมพี่น้อง สำหรับเช้านี้เขาก็ได้ไปสองแต้มนะพี่น้องเนาะ กับเบ็ดยี่ห้าลังพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ยามไปสองรอบรอบแรกก็ได้ไปสองแต้มใส่โลเลยพี่น้องเอ้ย และรอบที่สองใส่ยามไป ไอ้เที่ยงคืนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งอย่างที่เห็นพี่น้องเนาะโทรศัพท์มีปัญหาพี่น้องเดี๋ยวติดเดี๋ยวดับเนี่ยโอ้เซ็งเลยพี่น้องเดี๋ยวถ่ายไปบ่รู้จะดับบ่พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวถ่ายไปก่อนนะพี่น้องเนาะ
ครับผมกล้องดับแล้วครับพี่น้อง <laughs> ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจช่องหนุ่มจักรพลัดถิ่นนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกราบลาแล้วครับสวัสดีครับมันๆครับ มันๆครับพี่น้องแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ